เดี๋ยวนี้เขาจะไปใส่ไปทะเลระยองวันนี้วันที่เท่าไหร่วันที่เท่าไหร่วันที่ตะรสบายดีไหมสบายดีครับสบายดีทันทูเบิงวันนี้วันที่วันที่นึ่งเดือนหกสองพันสี่ดีก่อน

นี่นี่กินุกปีแหละไปจักเดือนไปซีเดือนไปจุกเดือนที่นี่คือลอยน้ำบ่อท <c oughs> ี่นี่คือ,อ,คอไปเกาะบ่อโมาไปบ่อโนมาท <c oughs> ี่นี่เราไป <c oughs> บ่อ <c> ว <oughs> บไป <c oughs> ไม่ได้ที่นี่วบไป <c oughs> ไป <Bye. S 2> <Bye. S 1> ตอนนี้ล้วเขาออกมาแต่น้องขายเวลา6โมง10านาทีมหาหอดเลย มอที่หอดีพักปุปุงยังสิหาหนาทีป้าใส่เวลาพอสมควรป้าใวต้นเ้าป้าใบซึ่งหนที่หน่อยน้ำต้มตอมาก ไปดูของคนอีเม่จะซื้ออะไรอันี้แปดสิบ้วนะเอาไม่เท่าแันอันีแปดแล้ว

โอ้บนี้บเออเขาเปิอเอาเอาอะไรพุ่เออาอาเ่อาเอาอเนียูไป่อยอาหารอยู่ๆนี่เออเปินสู้มันตลอกกินเอาไปแยบเดียวก็อยู่เวียนบน้าเบ็นี่แหละ เออเวียดนามกับแบบนี้เขาเขาเอาแบบมีแบบนี้เขาทำเลยนี่นี่ลูกเอาอย่างลูกไปเอาหมอนไปลูกเอาหมอนเนึ่ลูกเอาหมอนเออผ้าห่มผ้าห่มเออเอาผ้าห่มเออเอาลูกถือตัวลูมาถืออย่างถือของสวยลูกมาจับของเออเก่งเก่งเอ่าโกมาจับของสวยไปทักของสวยไปตู้นิ่งนิ่งนิ่นิ่งในเครื่องเด๋วเออลูกมาได้ขนมไป เอาบานเอาเลยเอาแล้วเนี่ยนี่ละนี่ละตัวนี้ละเขาจะเอาห้องไหนนิ๊ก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 หองไหนเออมีทิ้งสามไปไปนิ๊กนิ๊กไปเบิ้งห้องนิ๊กนิ๊กไปเบิ้งห้องไปไปนิ๊กนิ๊กลงมาไปเบิ้งห้องเบิ้งน่ะนิ๊กนิ๊กจะเอาห้องไหนนิ๊กนิ๊กเอาห้องไหนยังไปไปยัางยังไปนิ๊กนิ๊กที่เดียวห้องไหนเอาโปองก้นเกือบผูกโปองก้นเกือบใส่ผ้าเออ นี่เออเข้าห้องนี้ก็ได้เปิดมะห้องไหนเข้าี่วะเข้าห้องไหนนี่ก็ได้นี่นะนี่นี่นี่ใครขับเปิดครันเปิดเข้าไปนี่นี่เปิดเข้าไปเลยได้ละนี่เขาเอาตรงนี้แหละ ไอเลงไปน้ำพุ่นแน่ๆเรไปน้ำพุ่นเอาเครื่องขึ้นมาก่อนไปนี่นี่ไปกนเอาเครื่องนี่นี่ไปกนเอาเครื่องนี่ขอว่างไปหน่ก่อนไม่ได้ของกี่กูเอาไปวางห้องกัวเอาไปห้องกัวด้วยกันเลยออกมาวางวางลงหันวางลงกไปเอาเครื่องวางลงก่อนวางวางเลยพื้นเออนี่นี่ค้นเครื่องแล้วลูกค้นเอาเครื่องก่อนลูกนะ ซุดซุด,ด <c oughs> ไปแป๊วเครื่องกยนต์ห้า,หามีายังไงเครื่องเอ้าอันนี้ห้องห้องผว้อ่านเป็นใหมมนมีตู่อยู่ซ <c oughs> ุดซุดเมืดอะหวะเออไปไปบอกเพื่อนเนาะไปบอกเพื่อน เดี Dude. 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 Right. ๋ยวเดี๋ยวลุกอนตัวนี้ตัวนี้เอาเอาไว้ให้ไปเอาไปพูดไปนิกนิกลุกเอาออกจากรถคนออกจากรถคนตัวนี้อาณาเบียร์เล่นั่นยดิฮ้องตอนใครล่ะป๊อ เป็ไรนบอลลุกไปลุกให้ลกบ่าไปเปไนลุกไม่ยานมาก Yeah. Hey. you